สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกับแท็กๆครับวันนี้พวกเราจะมาวาดภาพน้องมินใหม่กันปิ้ง
อืม
<laughs> แล้วพวกเราก็วาดตัวละครอีกใช่ไหมมัน
ใช่
อีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยแป๊บนึง
ตึง
แล้วก็ มันก็มีไอเนี่ยมันก็มีเพื่อนสักที ก็คือตัวนี้ใช่ไหมน้องมิลิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราดีพอ แล้วเราก็ต้องดัดเสียงกันดี สวัสดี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 
สวัสดีสวัสดี
พอ เสียงกันตีแน่นะ ก็คือแค่จะมาแจ้งว่าผมวาดรูปตัวเองใหม่แน่ ผมแบบ คิดว่าภาพนี้มันไม่ค่อยสวยอะเอาภาพเหมือนน้องมิลินก็ได้ไหม แต่ภาพน้องไม่เป็นภาพผู้หญิง จริงไหม
ใช่
แล้วคลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้วซะด้วยซ้ำอ่ะ คลิปนี้ก็ จะบอกว่าแค่นี้แหละ เพราะผมวาดตัวใหม่
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายครับ